โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน ดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษา ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ด้วยกระบวนการติดตาม ตรวจสอบ และส่งเสริมการเรียนการสอนภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด โดยอิงตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งกำหนดให้สถานศึกษาต้องมีระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนิเทศการสอนเป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญของระบบ แนวทางการดำเนินการนิเทศภายในของโรงเรียน โรงเรียนต้องดำเนินการนิเทศภายในให้สอดคล้องกับกฎหมายและแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีขั้นตอนหลักดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนการนิเทศภายใน กำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมาย และแนวทางการนิเทศ จัดทำปฏิทินนิเทศภายในให้ชัดเจน กำหนดบุคลากรที่รับผิดชอบ เช่น ผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หรือครูนิเทศ สอง ดำเนินการนิเทศการสอน ใช้รูปแบบที่หลากหลาย เช่น การสังเกตชั้นเรียน การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสอนแบบโค้ชชิ่ง หรือการให้คำปรึกษา ส่งเสริมการใช้เทคนิคการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง กระตุ้นให้ครูพัฒนานวัตกรรมการสอน สาม การเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ผล ใช้แบบสังเกตการสอน แบบสอบถาม หรือข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นำผลการนิเทศมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางพัฒนา สี่ การให้ข้อเสนอแนะและพัฒนาครู ให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์เพื่อปรับปรุงการสอน จัดอบรม หรือพัฒนาทักษะครูให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ห้า การติดตามและประเมินผลการนิเทศ ติดตามผลการพัฒนาของครูและผู้เรียน ปรับปรุงแนวทางการนิเทศให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน ให้ความสำคัญของการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองและสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อช่วยให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ที่เหมาะสมและมีคุณภาพเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน ดำเนินการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนของครู เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดใน พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษาไทย ขอขอบพระคุณค่ะ